ล่าสุดตอนนี้แม้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่ของอำเภอสารภีระดับน้ำจะลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตามนะคะแต่อีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่ทางกู้ภัยรวมไปถึงเจ้าหน้าที่เทศบาลเองยังคงเร่งดำเนินการเลยก็คือการค้นหาคุณป้าอำพรนะคะที่เกิดเหตุเรือกู้ภัยล่มในขณะที่เข้าไปช่วยแล้วก็ร่องเรือออกมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยเข้าสู่วันที่สามแล้วการค้นหาก็ยังคงเร่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะการค้นหาจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนของกู้ภัยกับทางด้านของลูกชายคุณป้าอำพรก็จะค้นหาในรัศมีจุดที่ใกล้กับจุดเรือล่มแต่ว่าทางด้านของคุณลุง บุญส่งนะคะสามีของคุณป้าอำพรก็จะใช้ลักษณะของการเดินเท้าค้นหาในรัศมีสามกิโลเมตรนะคะเนี่ยค่ะคุณลุงก็จะเดินไปตามถนนแบบนี้นะคะเพื่อที่จะค้นหาแต่ในระหว่างก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคุณลุงเดี๋ยวพาไปดูปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อนค่ะ ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางกู้ภัยสว่างนะคะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลเองนะคะก็ได้มีการมาดำเนินการปูพรมค้นหานะคะเป็นกู้ภัยสว่างและเจ้าหน้าที่อสของเทศบาลตำบลหนองพึ่งอำเภอสารภียังคงเร่งปูพรมค้นหาป้าอำพรปทุมวันนะคะผู้สูญหายที่อพยพจากหมู่บ้านในหมู่บ้านเชียงแสนเพื่อที่จะไปยังวัดสันคือตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่เกิดเหตุเรือล่มบริเวณทางข้ามทางรถไฟหมู่บ้านเชียงแสนซะก่อนจะไปถึงวัดนะคะ หลังจากนั้นป้าอำพรก็สูญหายจนถึงวันนี้เนี่ยยังตามหาไม่พบโดยกู้ภัยเนี่ยมีการปรับแผนการค้นหาตั้งแต่เมื่อวานที่ใช้เรือและก็คอยดึงผักตบชวาออกแต่เมื่อวานเนี่ยระดับน้ำยังสูงอยู่เกินกว่าหนึ่งเมตรนะคะพอมาวันนี้ระดับน้ำลดลงไปอย่างต่อเนื่องเหลือสักประมาณยี่สิบเซนติเมตรก็ทำให้ปรับแผนการค้นหาได้ง่ายขึ้นนะคะโดยใช้วิธีการเดินเท้าค้นหาบนจุดเลียบทางรถไฟรวมไปถึงบริเวณป่าหญ้าต่างๆและก็เน้นค้นหาบริเวณร่องน้ำนะคะโดยใช้เรือในการล่องไปตามลำน้ำด้วย และก็จะมีลักษณะของการลอยคอดำน้ำค้นหานะคะซึ่งก็จะดำไปที่บริเวณจุดที่เป็นท่อระบายน้ำเพราะว่ากู้ภัยบอกว่าเผื่อว่าป้าอำพรจะไปติดอยู่ที่บริเวณนั้น ทั้งนี้นะคะลูกชายแล้วก็ลุงบุญส่งอย่างที่บอกไปสามีของป้าอำพรก็จะมาร่วมเกาะติดการค้นหาด้วยโดยลูกชายเนี่ยก็จะลงไปดำน้ำกับทางกู้ภัยตามแนวร่องน้ำต่างๆนะคะส่วนคุณลุงบุญส่งสามีของคุณป้าอำพร ก็จะใช้การเดินเท้าค้นหาในรัศมีสามกิโลเมตร และตั้งแต่ตีห้ามาจนถึงตอนนี้ตอนประมาณสักสิบโมงครึ่งเนี่ยนะคะการค้นหาประมาณระยะทาง สามถึงสี่ กิโลเมตรนั้นก็ยังไม่พบป้าอำพรทำให้กู้ภัยนะคะต้องมีการกลับมาทำพิธีจุดธูปเพื่อขอขมาและก็ขอเปิดทางอีกครั้งเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนั้นกันค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางขอ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ขอให้เปิดทางขอให้เจอนะครับคุณแม่อำพรปทุมวันนะครับ อยากนำคุณแม่กลับบ้านครับ สาธุครับ
ต้นไม้ต้นไหนมันเสียบได้ไหม
โดยลูกชายของป้าอำพรเองก็บอกนะคะว่าวันนี้เขามีความหวังว่าจะได้เจอกับคุณแม่ด้วยค่ะ หวังว่า
วันนี้ก็หวังว่าจะเจอครับขอขอให้เจอครับ
พี่คะในวันนั้นเองที่ทางกู้ภัยเข้าไปรับเนี่ยเรามองว่ามันมีข้อบกพร่องยังไงบ้างจนทำให้เกิดเหตุนี้นะคะ
มีก็คือ วันนั้นน้ำมันแรงด้วยแล้วก็ เขาเขาเหมือนกับว่าเขานั่งเรือมากันหลายคนครับจนจนมันรับน้ำหนักไม่ไหว แล้วก็ เขาไม่ได้ใส่ชูชีพกัน ทั้งทั้งลำเลยครับผมก็มองว่า มันอันตรายมันเป็น ไม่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 น่าเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราจะให้
ถ้าย้อนเวลาก็ก็ไม่ไม่อยากให้แม่มาแล้วครับวันนี้
ล่าสุดตอนนี้เราก็เดินอยู่กับ
ตรงเรือล่มเนี่ยจะแรง
คุณลุงบุญส่งนะคะสามีของคุณป้าอำพรเขาเดินมาจากนู่นนะคะคุณผู้ชมด้านหลังที่เป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะคะระยะทางประมาณสักเกือบเกือบสามกิโลเมตรตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆจาก
เออ ใช่ประมาณ จะ
ทางข้ามทางรถไฟเนี่ยมาจนถึงใกล้กับ
สองวันครึ่งตรงนี้ ตรงที่เรือล่ม
จุดเกิดเหตุที่เรือล่มแล้วนะคะซึ่งตลอดทางที่คุณลุงบุญส่ง
วันอาทิตย์น่ะ วันอาทิตย์ตอน
เดินมาเนี่ยก็จะใช้วิธีการมองไปตามข้างทางมองไปตามร่องน้ำตามพงหญ้าต่างๆนะคะเพื่อที่จะดูว่ามีลักษณะ
ประมาณบ่ายบ่ายโมงครึ่งบ่ายสอง อืมใช่ใช่ประมาณ
การใส่เสื้อสีชมพูหรือว่ามีลักษณะอะไรที่เป็นสีชมพูหรือเปล่าสีแดงๆหรือเปล่าเพราะว่าป้าเนี่ยใส่เสื้อสีแดงในวันเกิดเหตุ
เขาก็ตอนนี้ชุดกู้ภัยเขาก็
จนตอนนี้นะคะเราก็เดินกลับมาสมทบกับทางจุดของกู้ภัยแล้วนะคะ
ตอน เขาไอ้ ตอนนี้เขาก็มาหลายเยอะชุดกู้ภัยมาเยอะอยู่
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะคะกับคุณลุงบุญส่งนะคะซึ่งตอนนี้ก็ติดสายโทรศัพท์กับทางญาติๆที่โทรมาสอบถามเหตุการณ์ต่างๆอยู่นะคะ
ครับใช่ใช่คนเดิม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทางชุดกู้ภัยนะคะที่ ระดมค้นหามาจนถึงตอนนี้นะคะ
อืมแต่ก็ไปเสียชีวิตที่เขาเสียชีวิตที่นี่แหละ
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ที่กู้ภัยอยู่เนี่ยจะเป็นจุดที่เกิดเหตุ
ที่นี่แหละแต่เขานำศพ ลงมา หมอไอสาร
เรือร่มในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วก็จะโฟกัสการค้นหาที่บริเวณจุดนี้เพราะเชื่อว่า
ของเหลวเต็ม ของเหลวเต็ม เต็มกระเพาะ อ่า
ถ้าเกิดเหตุเรือล่มบริเวณจุดนี้การที่จะล่องไปทางทิศใต้ของทางน้ำเนี่ยนะคะไปตามร่องน้ำเนี่ยก็คาดว่าวันนี้หาก อ่ะ จะเจอเนี่ยก็น่าจะลอยให้พบให้เห็นแล้วนะคะก็เลยจะต้องเน้นโฟกัสในการค้นหาที่บริเวณจุดนี้ด้วยค่ะแต่ว่าคุณลุงเองเนี่ยนะคะก็มาติดตามการค้นหาตั้งแต่วันที่ คุณป้าบุญส่งหายไปนะคะจนถึงเมื่อวานแล้วก็มาจนถึงวันนี้ก็มาตั้งแต่ช่วงเช้าด้วยคุณลุงขออนุญาตสวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณลุงเดินมาตั้งแต่ตรงนู้นนี่เป็นยังไงบ้างคะการค้นหาวันนี้วันที่สาม
ก็คือก็ค้นหาก็อยากให้มันเจอนะนะ อยากว่าคนตายครับจริงๆก็อยากให้ศพมันลอยขึ้นมาอะไรขึ้นมานะ ก็ ก็คือพูดไงวะ เราก็อยากเจอ อ้าวตรงจุดไหนที่เราไปช่วยได้เราก็ไป นี่ เราก็เอาเองลุยเอง เข้าไปดูเองอย่างเงี้ย เนี่ยนะ
วันนี้เรามีความหวังว่า
ก็หวังให้เจอนะวันนี้ก็คิดว่าจะให้เจออะไรเงี้ย
ลุงอยากไปให้ไปหาตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะคุณลุง
ข้อใจผมว่ามันก็มีอยู่ที่นึงก็คือตรงป่าที่บอกเมื่อกี้ที่ที่กว้างตรงไอ้ต้นสมสาตรงกระปูเยอะๆนะแต่นั้นต้องเอาเรือเข้าไป
อืม
นั่นแหละตรงนั้นอีกที่นึง
อืม
เรากลัวว่าตอนที่น้ำมันยังท่วมรางรถไฟเนี่ยน้ำมันสูง ช่วงนั้นน่ะน้ำมันจะพัดเอาออกไปเป่า
อืม
นั่นแหละก็มีอยู่แค่นั้นนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดถ้ามันไม่มีทีนี้มันก็จะเหลือฝั่งที่เขาค้นหากันอยู่ตอนเนี้ย
อืม
นั่นแหละก็จะอันตรงนั้นนะว่าทีนี้ว่าศพหรือ ผู้เสียชีวิตเนี่ยจะไปติดอยู่ตรงไหนหรืออะไรตรงไหนอยู่แค่ตรงนั้นเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยมันก็มี ที่คิดว่าก็มีอยู่แค่นี้นะนะ
อืม
นอกนอกนั้นก็ไม่รู้จะคิดอะไรละ
ซึ่งวันนี้ยังไงเราก็ต้องรอต้องค้นหาจนกว่าจะเจอให้ได้
อืมก็อย่างนั้นนะครับก็ ครับ
ขอบคุณคุณลุงค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะเนี่ยคุณลุงนะคะก็ยังคงเดินหน้าค้นหาภรรยาของตัวเองนะคะก็คือคุณป้าอำพรอย่างต่อเนื่องด้วยซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเกาะติดภารกิจนะคะว่าในวันนี้นั้นการค้นหาจะเป็นอย่างไรเพราะว่าทางกู้ภัยเองก็ปรับแผนการค้นหาทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ครับผมครับสวัสดี